เข้าล็อกๆเลย
เตอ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 ้เตอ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 ไปเรื่อยๆวะ
โอ fuck bitch อยากพ่อตายครับ ขอพ่อ
นี่อยู่ไหนเลย
เชี่ย เอ็ม เอ็ม ไอสัตว์
ผมเคยผมเคยออฟมันอย่างนี้ตกเลยแหละ
โอ้
เตอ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 
ห่วย เออ นี่ได้แล้ว
แล้วก็หลับ
สัตว์
อันบลูม
สัตว์เอ้ย
ฮึมฮึม
ได้พวกมึงโหดนักใช่ไหม
เว้ย
นี่อย่าได้เอ็มอย่าเล่นเอ็มสองสี่เก้าขอร้อง แต่นี่ให้กูพูดมือขาดคำ
เจ๊พ่อตายเหรอ
ไอ้เหี้ยเซฟไอ้เหี้ยเอ็มไอ้เหี้ยนี่เล่นเหี้ยอะไรวะ
อีพีครับ
เอ็มสองสี่เก้าไอชิบหาย
เวยเซฟยังจะเห็นกูอยู่นะ
เชี่ยชิดตาย
ฟังเติมกับฝั่งไม่เติมไอ้เหี้ย
บอสมึงเหี้ย เฮ้ย กูรู้บอสอยู่ไหน
อ้าไอสัตว์ไม่ทีตายเลยเหี้ย
สัตว์เอ็มกูเห็นบ้องลูกอะไรนั่งลอยแต่ไกลเลยห่า
บอสตายไอ้บูมตายชัวร์
ไอ้เหี้ย
สวัสดี
วายตายคู่อีกห่า
อ่า
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยบอสมันหลับอยู่แถวบ้านหนึ่งวะ
เฮ้ยขี้ปืนกู
เปิดโก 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 ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ห่า
โดนบล็อกฆ่าไอ้สัตว์เลย
บอกเหี้ยอะไรเอ็มอะไร
ก็
เอ็มไอ
แม่มึงไอ้สัตว์บอส
เป็นเจ็ดเหรอ
คอกอะไรคอกคอก
ที่แม่ง
เฮ้ยเอ็มมึงโดนไหมเหรอ
ก็บอกแล้วกูยิงมั่วๆมันนั้นเดียวตายไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูยิงมึงโดนตายโดนอยู่ไม่เหรอ
ไม่โดนไม่โดนทั้งนั้นเลยไม่โดนทั้งนั้นเลย
ไม่โดนใช่ไหม โอ้
กูหนีแป๊บแต่เล่นพับจีข้ากูขอร้องนี่ กูบอกอย่าเล่น
อุ้ยเหี้ย
ไอสัตว์อย่าให้กูได้พีพีไปสั่นนะยัดแม่
โอ้โหนี่อยากเล่นเลยนะปืนนั้นน่ะ
กูกูกูเอาปืนนี้กาดแม่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเครียดตัวมึงกระพริบอยู่อะควาย
พวกมึงกาก
ยังไม่ได้คิวยังไม่ได้คิวสักคิวเลยนะไอ้เหี้ย
มึงได้หนึ่งคิวความภูมิใจ
พวกมึงกากไง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูคิวได้สิบแปดสิบเก้าเนี่ย
โดนกูเฉย
<laughs> ยิงกูยิงอัดหัวมึงเลย
ยิงแสกหน้าแม่ง
อ้าวทิ้งปืนแล้วเรื่อยกำลืม
เฮ้ยนี่ระวังด้านหลัง
มึงกระพริบอยู่ไม่เอา
ช่วย
ขึ้นสิเดี๋ยวมันมา
มาก็มาก็จะเป็นจะเกิด
ผมบอกเออ
ไอ้เชี่ยเซฟ
อยู่สองกับเพื่อนครับเส
เซฟ
อะไร
บางทีมึงก็เชื่อกูช้าไปนะเว้ย
ปืนที่แม่นที่สุดในจักรวาล
แล้วพวกคันชิดอะไรอ่ะ
ปืนที่แม่นที่สุดเว้ย
โอ๊ย
ด้วย
ปืนเก็บเสียงเอาตีเข้ามาเล่นด่านนี้มันจะมันจะดีมาก
ไอ้ปืนที่แม่นที่สุดเจอไป
เฮ้ยไอ้ไอ้คันชิดมันไปไหนวะ
บอลมันแย่คู่แท้จริงไม่โดนไอ้เฮียเท่
เหี้ย
มึงเอาจริงครับบอลเล่นแบบปกติว่ามันไม่ได้คิวหรอกไอ้เฮีย
มึงแน่ใจเอ็ม
เออแน่ใจ แย่คู่ยังยังเป็นแม็กไอ้ส้นตีน
โอเค งั้นต่อไปงั้นต่อไปมึงเล่นแบบเอออะไร
วันแม็กมันคิวอ่ะบอสวันแม็กมันคิว
กูก็มีเหมือนเอ็มเว้ย
เอาดิ
มา
เชี่ยเควันเค
เค วาย
ข่วย
นี่นี่มาดู
โอ้
อุ้ยเควันเลยสัตว์
เอาดินี่เอาดินี่กูเร็วกูเร็วกว่ากูเร็วกว่านี่
ไอ้สัสกูกดไม่ทัน
เฮ้ยไม่กูช่วยกู
โอ้โหเฮียเควันแสกหน้ากูเลย
ใครฆ่าไอ้เซฟได้เป็นแฟนเป็นแฟนคนที่มึงชอบ
คือจริงๆนะกูถ้ามุดกูว่านะด่านเนี้ยใช้ ยู ซี ดี
เออลูซี่ลูซี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย ยู ซี แม่งถ้ามุดนี่โคตรดีเลย
ไอ้เฮียยิงไม่ทันไอ้สัส
ดูงี้แล้วแม่งเวียนหัวชิบหายเลยไอ้เหี้ยหันไปหันมา
เหี้ย
บูก็มีเหรอ
เควันมาแข่งเคทูกูมา
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
ได้วะ
โอ้ได้เฉย
มาแล้วให้ลูกแม่
โอ้ยเควัน
อะไรบูมกูเห็นมึงถืออะไรบูม
ตามเลยตามดี
เควันพ่อมึงดิเจอเคทูหน่อยเฮีย
ลูกลูกเควันนี่ลูกเควัน
เจอมันตัวนี้เจอมันตัวอย่างนี้
เอา เฮียเออคู่
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้
ควยเหี้ยกระพริบอยู่เลย
ย
ในโมเมนต์นี้เอปเปอร์รู้ว่า เขาชิบหายแล้ว อ้าวเฮีย
โอ้เห็นตัวตัวเอง
ไอ้เฮีย เขาแพ้แม่งบังไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเรา
วายคิดตาย
อ้าวไอ้เฮียกูฆ่าไก่ให้ดูเด็ดปีกแม่งเลยเฮีย
กลัวอะไรล่ะเอ็ม
ไอ้เหี้ยนี้กูขำ
กูหนีแป๊บ ควย
ไม่เค
ไอ้เฮียเคฟ้ายิบแล
เคทูเจอเคไฟว่ะไอ้สัส
คิดตาย
ไอ้สัตว์เลยเคฟ้าแก้
เอาไอ้
เฮีย
เชี่ยเอ็ม
นี่กูจะไล่เก็บเคไฟไว้หมดเลย เอามาดิสัตว์กูเอามาดิ กูเอามาดิอยู่ไหนอ่ะกูเอาไปหมด
เฮ้ยเคฟ้าไม่มาโคได้นะเว้ยมึง
บอส
อะไรไอ้บอดตัดเคทู นี่ วี เอส เค ใช่ไหมล่ะเจอ
บอสบอกไอ้สัตว์ เค วัน เค ไฟว์ มึงสู้ เค ทู ได้เปล่า
เค
คือเอ็มไอช่วยไหนทูได้ป่ะ
เคเควันเค
ไอ้เคฟัง
เคว เค ทูเคไฟหาเจอเลยเจอ
มึงสู้เควาย ได้
วี เอส เค
มึงสู้ เค วาย กูได้เปล่า
โอ้มึงฆ่าได้อันนี้สโคสุดแล้วดิวะ
ไอ้เหี้ยมีดไอ้สัตว์ดับอนาถ
เหี้ย
โดนมีดฆ่าไอ้เหี้ย
เต้ไอ้สัตว์เลย ฟันไม่โดน
ดับอนาถโดนมีดฆ่าไอ้สัตว์
เหี้ยอนาถสุดเลยเหี้ย
ปฏิกรปฏิกรดูมันจะดิเซิร์ต คุย
ไอ้เชี่ยว่า
เอาเฮ้ยไป
ทำไมกูเห็นภาพว่ากูยิงไปแม่งโดน
โอ้
อ้าวไอ้เชน
โหหายเลย
อ้าวบูมบูมอะไรของมึงอะบูม คืออะไรวะบูม
บอกว่ามันทำเหี้ยอะไร
เออขออีกที
เหี้ยตัว
ขอห้าที ขอห้าที
เฮียทีเก้าสิบโหนี่จริงไม่ทันเลยครับ
โอ้ไม่โดนมารอบนี้
เวอร์
โอ้โห
เวอร์
เชี่ยแม่งเนี่ยไอ้สัตว์มาแม่งกดแบ็คชั่นตั้งป้อมแม่งเลยยิงทีเดียวตาย
อืม มันก็ไปเลยครับแต่มันก็เลยอีกอ่ะ
อะไรอะ
กูอ่อนให้กูอ่อนให้
มันก็ไปเอช เคมั่ง
เอาแล้วปืนมาดิ
นะจ๊ะ ไม่ให้เว้ย
มึงจะให้กูเย็ด
ปืนของกูจะเสือก
ไหนวะอยู่ไหนกัน
ไปตายซะ
ไอ้สัตว์โดนอีกแล้ว เอายิงกูทำเหี้ยอะไรข้างหลังอ่ะ เอาไอ้เหี้ยนั่นบอสเหรอไอ้สัตว์กูนึกว่าเพื่อนเราเหี้ย
เอา
ไอ้เหี้ยมันมีแอคมาจากไหนวะไอ้สัตว์
โอ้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 
เออเออเออ เอา มึงมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยเต็ม
โอ้
ตีนว่ะ
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันลงมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูกูอยู่ข้างล่างเว้ย
มันมาจาก
เต้
อยู่ดี
ไหนวะ
แม่งเก็บศพกูไอ้เหี้ยกูสาทำไอซีให้ตั้งเยอะ
แม่งกระโดดทับหัวกูไอ้เหี้ย อยู่ดีแม่งยืนทับหัวกูเหี้ย
เออ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทับหัวกูสัตว์ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะแม่งฆ่ากูได้
เหี้ย
นี่หัวแม่งเลย
ตีน
เฮ้ยเปิดโปรพันรัวไปเลย
เหี้ย
มึงเปิดโปรอ่ะ
ไหนวะ
เปิดเอ็มบอทแม่งไง
กูเปิดกูใช้อันติกูใช้อันติ
เฮ้ยกูเจอสตาร์ไลท์กริมเม่ละ
กูใช้กูใช้อันติวิดีโอเมเกอร์เว้ย
เชี่ยวะ
ทรัเบิลเมเกอร์
เชี่ย บอสเรามีสิทธิ์วางเลย
นี่เหรอไอ้สัตว์
มึงวางเองดิ
Bomb has been planted.
เลย เฮ้ยใช้พกเสร็จต้องใช้มีดเอาละ มีเอ็มเคบอสมึงอย่าเกลียน
นี่กูไม่กูไม่ต้องทำอะไรเว้ย นี่กูไม่ต้องทำอะไรเลย
อะไรวะมึงทำอะไร
กูไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นไง
กูไล่ศพไม่โดนอะไรเหี้ย
อืม
บอสขอดิเซอร์อีกเกิลนึง
เอาไปดิ
Bomb defused.
โอ้ยเหี้ยปืนพกคู่ไอ้สัตว์
เยเคดู ดูแฮนด์การกูโคตรชอบเลย
มันให้เคด้วยเหรอมีดูเหมือนกันที่มันใช้อะไรวะ
All right, let's
บูบูดูกูกูดูดูบูดูกูทำอะไรดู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 
บอสปืนอะไรอ่ะ
โอ้โห
เงียบ
ไอ้เหี้ย เคไฟกูไอ้สัตว์
โอเคมันจะได้มันจะได้มันจะได้วางไม่ได้เว้ย
ไม่ให้เคไฟกูเนี่ยนะ
บอสมึงเอาเคไฟไปใช้เลย
เดี๋ยวรอแม่งตรงนี้แหละ
มึงเอาไฟไปใช้เล่นเลย
เคไฟมันเหี้ยไม่เอา
กูเนี่ยเข้ามา มันมาแล้ว
อ้าว
มันไปบีมไปบีมไปบี
โดน
ชิบหายระเบิดมันเป็นลูกเลย
สัตว์
โอ้โหเฮียแม่งหมาหมู่ไอ้สัตว์
ไว้ข้างซ้าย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 
เซฟมันหมาหมู่เซฟสู้ด้วย
เฮ้ยสัตว์ลืมไปประตูนี้มันยิงทะลุได้
เออ
เอ้าวิ่งแล้วโว้
ไอเอ็มลุยเดี่ยวอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเจ็บ สิว เฮ้ยเอ็มมึงเล่นเป็นเหมยเหรอ
อ้าวใครมันโดน
Bomb has been planted.
เอ้ยหลบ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 เอ้ยวันดีเอาไอ้เชี่ยเอาวันนี้ เฮ้ยวันดีเอ้ยวันดีไอ้เหี้ย
กูรู้ทานกูรู้ทาน
ไอ้เหี้ยเซฟพ่อตาย
เหี้ย
พ่อตายไอ้สัตว์
Bomb defused.
กูไม่มีมีดอ่ะกูต้องซื้อมีด
บูมบูม บูมมึงสังเกตมึงสังเกตสกอร์ดีๆนะเว้ยของมึงอะ
ฮะ
โอ้สูตรสูตรทับถามไอ้เหี้ย
ฮะ ใช่เป็นไงศูนย์
มึงสังเกตสกอร์มึงดีๆนะเว้ย
ทำไมวะ
พังแสงอะไรเหี้ยมึงอะ
กูเป็นคลังแสงเว้ย
มึงเปลี่ยนชื่อไปคลังแสงคลังแสนแมน
เปลี่ยนชื่อคังแสง
คลังเขาเรียกว่าคลังแสงมนุษย์ไอ้สัส
คลังแสงมนุษย์แล้วอาซาด้วย
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ควยบอสควย
เอาวันนี้
เว้ย
โว้วเอ็มระวังระเบิดเอ็ม
เหี้ยเอาเบิกควัน
ฟัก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  ฟักฟักฟักเหี้ย
เอ๊ะเอ็มป้องกันรังไหนหน่อยดิ
บอสบอสบอสนั่นแหละบอสสวยสวยสวยบอสสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยแม่ง
มามาไปบีเว้ย
ลองดิ ลองดิ
Bomb has been planted.
ต้นตีน
คุณตัวรอดใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
บูมขอปืนหน่อยบูมขอปืนหน่อย
กูเหลือสี่สัตว์ห้องตาย
ออกมา ควงปืนเล่นแล้วกูเฮ้ยไอ้สัตว์มาไงเหี้ย
สัตว์ข้างหลังกูจะสโมองให้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจะสโมองให้
เซฟมึงกวนตีนว่ะ
อ้าวโว้
ไปไปบูมไปไปบูมบูมไปเก็บบูมไปกู้บูมไปกู้แล้ว
ไอ้เหี้ยกวนตีนขึ้นมา
เหี้ยคนเสีย
กูกูเหรอ
มันมาแล้วมาแล้วมา
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนคุยตรงนี้วะ
แม็กหมดแม็กหมดไอ้สัตว์แม็กหมดพอดี
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เอ็มไม่เห็นกู
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ step การแอบ step การแอบแบบ
ไอ้เหี้ยเอ็มแม่งโดนฟันเลยอ่ะ
step การแอบแบบสไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ย
จะไปต้องแมนพ่อมึงดิ
ไอ้เหี้ยกูเวียนหัวอะไรอยู่ไหนกันเนี่ย อุ้ยเหี้ยสัตว์คุยคุยกะลีได้ไปทำเล็ก
ไอ้เหี้ยถาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 เออ
ตายครับบูม ฮ่าบูม
คุยสัตว์ไอ้เหี้ยกูติดเหี้ย
โอ้ยเชี่ยระเบิด
หายหายหาย
เคมอหัวคุยไอ้สัส
เอาวันนี้วันนี้
ไอ้สัตว์อะไร
เคมอหัวคุยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเล่นกูเกลียดมีดเลย คือประเด็นมันรอบไปสามนาทีครับผมก็พอละอย่าแม่งยาวเกินไปก็คลิปหน้าเจอกันนะกับ Funny Moment อันที่สี่ สามแล้วก็มีเรื่อยๆผมอ่านไม่เต็มมาตอนนี้ยังไม่ตัดต่อนะครับซึ่งคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย